สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู หายไปหลายวันนะพี่น้องนะสาวปูไม่ค่อยบายนะพี่น้องนะ ไม่ได้ทำคลิปไปดู พอดีวันนี้ลูกไก่ที่ว่าฟักเครื่องรอบซ่องหรือออกนะพี่น้องนะ สาวปูกลับจากทำงานได้ยินเสียงมันร้องนะพี่น้องนะเดี๋ยวสาวปูจะพาไปเปิดดูนะพี่น้องนะว่ามันออกกี่ตัวแล้วนะพี่น้องนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะ มืดแล้วนะพี่น้องนะ ได้ยินมาเสียงร้องเหมือนเดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ได้ยินไหม เปิดดูก่อนพี่น้องว่าออกกี่ตัวนะ ดูนานไม่ได้พี่น้องแต่ว่า ให้ดูแป๊บเดียวนะ อุ้ยออกมาแล้วพี่น้อง ลุงบ่าวไม่เห็นทีนี้นะออกมาตัวหนึ่งแล้ว นี่ฝักเครื่องฝักไม้รอบซ่องพี่น้อง นั่นเริ่มออกมาแล้วนะพี่น้องนะ ตัวสีดำ รอบนี้ลุงบ่าวฝักไม่เต็มนะพี่น้องนะ รอบก่อนใส่ไข่ไว้เต็มเครื่องฝัก ถ้าปูจะช่วยเอาออกก็ไม่ได้พี่น้องมือไม่ว่างอุ้ยปิดแล้วนะเตือนแล้วนะ เป็ดก็ยังไม่ได้กินข้าวที่พี่น้อง นี่น่ามารออยู่ เต็มหน้าบ้านเลยพี่น้อง รถไร่มาไม่รู้นะพี่น้องนะ โอ้เป็ดไก่ตกใจไปแล้วนะ ค่ะรถก็มาดูวัวนะพี่น้องนะ เขามาตีราคาวัวพี่น้อง ตาปูไม่พาไปดูนะพี่น้องนะ เราฟันให้ฟังแล้วกันพี่น้อง เมื่อคืนนะพี่น้องนะฟัน สาวปูฟันนะเมื่อคืนพี่น้องสาวปูฟันเหมือนจริงเลยพี่น้อง ฟันมาตัวเองอันถูกหวย20 บาทป้าก็ซื้อให้พี่น้อง ไม่ได้มีหลักฐานว่าซื้อหวยได้มีแต่ตัวเองจดไว้ว่าซื้อเลขนี้นะพี่น้องนะ ในฟันจำไม่ได้พี่น้องว่าเลขอะไรนะ แต่ว่ากับขายกับข้าวว่าเหมือนจะเป็นเลข6นะมีเลข6นะพี่น้องนะถ้าจำไม่ผิดอันนะ ซึ่งในฟันว่าถูก20 บาทซึ่งพอเขาโทรไปตามให้ คนที่ขายก็เอาตังมาให้สาวปูนะในฟันนะพี่น้องนะเป็นผู้ชายเอาตังมาให้ แต่ว่าก่อนที่ว่ารับตังมันพี่น้อง ในฝันว่าตังนั้นเขาเย็บแม็กไว้เลยนะพี่น้องนะเป็นพับๆอะเขาเย็บ แม็กติดไว้ ถึงกาแต่ว่าก่อนที่รับตังมาคอยสาวปูอันเส้นชื่อสาวปูลงไปบนตังด้วยพี่น้องเออแต่เล็กบนตังสาวปูก็ไม่เห็นนะพี่น้องนะในฝันนะไม่ได้ดูว่าเล็กอะไรแต่ว่าเส้นชื่อบนแบงค์รอยนะพี่น้องนะ สาวปูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่ความว่าผือถ้าว่าที่ซื้อเล็กได้ก็ ลองตีกันเอาเองนะพี่น้องนะ แต่ว่าเลขที่สาวปูจะซื้อมันก็ติดอยู่ประมาณ เลข9เลข0เลข3เลข4เลข8เลข6ประมาณนี้พี่น้อง เอาไปรวมๆตัวไหนไม่ชอบก็ขัดออกพี่น้องนะ ลองดูนะพี่น้องนะเพื่อถูก ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะสาว คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่สาวปูเอามาลงนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ